Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึงตู้กาชาเทศกาลการันตี unit สี่ดาวขึ้นไป สิบเอ็ด ตัวนะครับ เขาบอกว่า สี่ ดาวขึ้นไป สิบเอ็ด ตัวนะ แต่ว่ามันมี ห้า ดาวโผล่มา หนึ่ง ตัวนะครับผมก็กลายเป็นว่า สี่ ดาว สิบ ตัวนะครับ บวก ห้า ดาว หนึ่ง ตัวนั่นเองเนาะ โอเค เราไปดูรายละเอียดของตู้กาชานี้กันว่าเป็นยังไงครับ เริ่มแรกนะครับผมคำอธิบายเนาะข่าวสารนะครับผม ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะว่า Mobile Suit สี่ดาว สิบเอ็ด ตัวนะครับผมแต่พอเราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มันเขียนว่าอาจะมี ห้า ดาวนะครับผมตัวเก่านะ ห้า ดาวตัวเก่าออกมาแน่นอน หนึ่ง ตัวนะครับเขาเขียนไว้การันตีตรงนี้เลยนั่นหมายความว่าสี่ดาวจริงๆแล้วเนี่ยเขาโกหกครับเออจริงๆแล้วสี่ดาวมันอยู่ที่สิบตัวนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นห้าดาวนั่นเองนะอ่ะ ตู้นี้นะครับผมก็คือจะสามารถกดได้แค่ห้าครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับห้าครั้งเนาะครั้งหนึ่งก็แปดสิบเม็ดนะครับผมเออก็สี่ร้อยเม็ดนั่นเองนะห้าครั้งนะครับผมอ่ะจะมี Mobile Suit Limited นะครับช่วงปี สองพันยี่สิบนะครับเดือนหนึ่งปีสองพันยี่สิบจนถึงเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองนะ มาอยู่ในนี้ด้วยนะครับรวมถึง Mobile Suit ห้าดาวด้วยนะครับผมก็เดือนเจ็ดเนี่ยรู้สึกว่าอ่า Mobile Suit Combine น่าจะยังไม่มานะครับก็จะมีแต่ห้าดาวธรรมดาหรือเปล่า แล้วก็ถัดมานะครับผมถ้าหากว่า Mobile Suit สี่ดาวเนี่ยมีท่าไม้ตายที่สองนะครับท่าไม้ตายเอกนะเขาก็ยัดหาให้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าเรากดไปครั้งที่ห้านะครับผมการันตีเลยว่าจะได้ตั๋ว เลือก Mobile Suit ห้าดาวมาหนึ่งใบนะครับผมแล้วก็ตั๋วรางวัลในรอบนี้เนี่ยจะให้มาอยู่ที่สามร้อยตั๋วรางวัลนะครับ พอเราเลื่อนลงมานะครับก็จะเห็นรายชื่อตั๋วเลือก Mobile Suit ห้าดาวนะก็มาดูกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างเนาะ ผู้เล่นตอนนี้ถ้าจะสนใจก็น่าจะเป็นอ่าควีนวรรษานะเออควีนวรรษานี่ตัวตัวแบบช่วยเริ่มเกมตั้งแต่แรกเลยนะครับผมซึ่งในนี้เนี่ยอ่าไม่มีนะครับเออให้เข้าใจกันด้วยนะในนี้ไม่มีนะครับผมอ่าที่จะมีก็จะมี New เอฟ เอฟ นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะแล้วอ่า New Double Fin Funnel ล่ะมีไหม Double Fin Funnel ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ มีหรือเปล่า เออ นี่ไง เออ สายก่อกวน New Gundam Double Fin Funnel นะครับ ตัวที่ อ่า ก่อ stun แน่นอนนะครับผมไม่สนใจสภาวะผิดปกตินั่นเองนะ โอเค ก็ยังอยู่นะครับ เออ อยู่ด้วยนะ แล้วก็มี อ่า Turn X Moon Butterfly นะครับผม นี่สายก่อกวนนะ stun แนวหน้านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ White Door นะ ก็อยู่ในนี้ด้วยนะครับผม อ่า สายป้องกันตัวใหม่ สายเขาเรียกสายป้องกันได้ไหมเออ ก็นั่นแหละนะครับ ก็อยู่ในนี้ด้วยนะ ส่วน อ่า ตัวอื่นๆที่ผมไม่ได้ระบุก็ ก็จะมีนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ควีนมันสาลงมานี่คือจะไม่มีแล้วนะครับผม เออ ให้เข้าใจกันด้วยเนาะ อ่ะสำหรับผู้เล่นที่ไม่รู้นะครับผมว่า อ่า Double Fin Funnel ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปชี้เป้าให้ดูนะ ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจนะครับ มาเลยครับผม เริ่มจาก อ่า New Gundam Double Fin Funnel แล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้นี่เองนะครับผม อ่า ผู้เล่นน่าจะเจอนะ น่าจะเคยเจอนะครับ ตัวนี้นะ เออ ไอที่มันไม่สนใจค่า stun เออไม่สนใจสภาวะผิดปกตินั่นแหละนะครับผมเนี่ย ถ้าไม่ตายเขาก็คือ อ่า ติด stun นะครับผม ก็ถือว่าคือมันโดนแน่ๆ อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ติดค่อนข้างที่จะนานนะครับ ติดอยู่ที่ หก วิด้วยนะครับผมตัวนี้นะ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น Turn X Moon Butterfly นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าไม่ตายของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่า stun แนวหน้านะครับ ไม่สนใจสภาวะผิดปกติเลยนะครับผม คือยังไงก็ติด stun อ่ะ เนี่ยตัวนี้ก็อยู่ด้วยนะครับ ต่อมาครับผมเจ้าไวดอนั่นเองนะครับผมนี่ไวดอเขาก็อยู่ในนี้ด้วยนะ ซึ่งความสามารถของไวดอนะครับผมในร่างแรกเนี่ยผู้เล่นก็จะเห็นว่ามันเป็นรูปปั้นแบบนี้แหละนะครับผมแต่ว่าถ้าหากว่าเขาได้แปลงร่างมาแล้วนะครับ นี่แปลงร่างมาเป็น Turn A นะครับผมซึ่งถ้าไม่ตายเขาก็ ค่อนข้างแรงนะ บอกได้เลยว่าแรงเอาเรื่องนะครับผมแต่ว่าเงื่อนไขในการแปลงร่างก็ถือว่าอืมต้องเล่นทีม chain อ่ะเออต้องเล่นทีม chain ให้ครบนะครับผมเออผู้เล่นจะต้องใช้ chain ในการแปลงร่างอยู่ที่ห้าร้อยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผม Mobile Suit ห้าดาวที่อยู่ในตู้นี้นะครับก็จะเป็น Wing Gundam Snow White Perut ตัวนี้นะครับผมความสามารถของเขาเนี่ยก็คืออ่าถ้าไม่ตายของเขานะครับเวลาที่เขาจะชาร์จเนี่ยเขาจะชาร์จให้กับ Mobile Suit สามประเภทด้วยกันนะครับในถ้าไม่ตายนะก็เป็นตัวที่ผมใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับผมเออก็จะเป็นชาร์จอ่าก่อกวนหนึ่งนะครับประเภทโจมตีหนึ่งแล้วก็ฟื้นฟูอีกหนึ่งนะครับผมเออชาร์จให้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ ก็เอาเรื่องนะครับผมบอกได้เลยว่าเอาเรื่องนะผู้เล่นน่าจะมีไว้ในคลังนะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็น New เอฟ เอฟ ตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม เอฟ เอฟ นั่นเองนะ ตัวนี้ก็น่าจะไม่ต้องพูดอะไรกันมากนะครับผมจุดเด่นของเขาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม่ตายนั่นเองนะเนี่ยถ้าไม่ตายยิงแนวเส้นตรงแบบนี้นะครับเอาไว้เอ่อทำลายยานแม่ของฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับผมก็คือ Phoenix เอ็น ที Version ตัวนี้นะครับ Mobile Suit ห้าดาวสายรอบด้านนั่นเองนะตัวนี้เนี่ยเอ่อเขามีความสามารถนะครับผมก็คือเขาเป็นตัวที่ชาร์จ อี เอ็น เร็วที่สุดในเกมณเวลานี้แล้วนะครับอ่าชาร์จเอาเรื่องนะตัวนี้นะครับผมก็ชาร์จ อี เอ็น ให้กับทั้งทีมเลยนะครับตัวนี้ผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบใช้กันนะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่นกดตัวนี้ได้เนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ตัวนี้สุดจริงๆนะผมก็อยากได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ถัดมานะครับเรามาดูรายละเอียดเปอร์เซ็นต์ในการได้ของ Mobile Suit กันนะว่าในเนี้ยจะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะครับผมกลุ่มปกตินะก็คือ Mobile Suit เอ่อสิบตัวนะครับผมหนึ่งถึงสิบตัวเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะครับซึ่งเอ่อจะมี Mobile Suit ห้าดาวผสมอยู่ในนี้ด้วยนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ Mobile Suit สี่ดาวอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้เขาก็การันตีเนาะว่าจะได้สี่ดาวแน่ๆนะครับซึ่งพอเราเลื่อนสี่ดาวลงมานะครับเนี่ยเราดูแต่เฉพาะสี่ดาวเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็มีตัว Mobile Suit เกลืออยู่ในนี้ด้วยนะครับสี่ดาวเกลือก็มีนะไม่ใช่จะมีแต่สี่ดาว limited นะครับถ้าหากว่าผู้เล่นกดแล้วหวังสี่ดาวเนี่ยอันนี้ก็เอ่อน่าน่าจะไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับผมอ่าแต่ทีนี้ อันนี้คือตัวที่หนึ่งถึงสิบนะครับจะอยู่ในหน้ากลุ่มปกตินะส่วนกลุ่มแน่นอนนะครับจะเป็นตัวที่สิบเอ็ดนะครับซึ่งเขาเขียนตรงนี้เลยว่าห้าดาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะแบ่งไปอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมเรามาดูตั๋วรางวัลกันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับตู้นี้นะครับการกดเนี่ยขอย้ำอีกทีนะครับผมใช้เพชรแปดสิบเม็ดในการกดนะครับแล้วก็กดได้แค่ห้าครั้งนะ การกดหนึ่งครั้งจะได้ตั๋วรางวัลอยู่ที่สามร้อยใบนะครับผมอ่านั่นหมายความว่าดาวม่วงตรงนี้นะครับก็สามารถแลกได้หนึ่งดาวม่วงนะครับผมต่อการกดหนึ่งครั้งนั่นเองนะถ้าหากว่าผู้เล่นนะครับดูไม่ออกนะว่า Mobile Suit ห้าดาวในตู้เนี้ยมันมีตัวไหนกันบ้างนะครับผู้เล่นก็เออมาดูที่หน้าตรงนี้ได้นะครับผมเอ้ยในหน้าตาดาวม่วงตรงนี้แหละนะครับจะได้รู้นะว่าอ่ามันมี Mobile Suit ห้าดาวตัวไหน ที่เขาอยู่ในตู้นี้กันบ้างนะครับเอออยากรู้อยากเห็นหน้าตาก็มาดูตรงนี้ได้ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับซึ่งนักบินเสริมเนี่ยรอบนี้ผมบอกได้เลยว่ามาทุกตัวจริงๆนะครับจัดเต็มมากเลยนะเอาซะเครื่องกระตุกเลยนะครับผมเยอะมากนะอ่าก็มีตัวที่ผมอยากแนะนำด้วยนะครับผมอ่าโอเคอยากรู้ใช่ไหมว่าตัวไหนผมแนะนำนะอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาละเลื่อนไปเรื่อยๆนะ ตัวที่อยากจะแนะนำไปไปไปอีกไปอีกไปอีก นี่ บอกได้เลยว่าเยอะมากนะครับเอาสักค้างเลย ไปอีกไปอีก ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดไปอีก ไปอีกไปอีกนิดนึงอ่าโอเค ใช่ไหม นี่นะครับผมหวังหลิวเหมยนะครับเวอร์ชั่นเด็กนั่นเองนะอ่ะทำไมทำไมผมต้องแนะนำนะครับโอเคเรากดมานะครับผมจะเห็นว่าหวังหลิวเหมยคนนี้นะครับผมเขาจะใส่ได้ทุกซีรีส์เลยนะครับและก็ความสามารถของเขาก็คือเพิ่มพลังท่าไม่ตายนะครับอ่าเพิ่มพลังท่าไม่ตายที่หนึ่งนะก็จะเพิ่มอยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในตรงนี้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของอ่าเหรียญตาสีแดงนะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่มพลังท่าไม่ตายที่หนึ่งนะครับผมเน้นเฉพาะท่าไม่ตายที่หนึ่งเท่านั้นนะครับอ่ารวมไปถึง Mobile Suit ห้าดาวด้วยนะครับ Mobile Suit ห้าดาวเนี่ยเขาจะมีท่าไม่ตายแค่ท่าเดียวนะครับคือท่าไม่ตายที่หนึ่งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นหวังเลียวเมยนะครับผมตัวนี้ก็น่าซื้อน่าเก็บไว้นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นใบปลดช่องนักบินเสริมนะราคาก็จะอยู่ที่สามร้อยนะครับผมอ่าเมื่อกี้ลืมบอกไปนะนักบินเสริมราคาของเขาเนี่ยน่าจะอยู่ที่อ่าสามร้อยนะครับอยู่ที่สามร้อยเหมือนกันก็แปลว่ากดหนึ่งครั้งก็สามารถซื้อนักบินเสริมได้หนึ่งคนนะครับผมใบปลดช่องก็เช่นเดียวกันนะราคาอยู่ที่สามร้อยนะครับผมก็ตามนี้แหละนะครับ ถัดมาก็จะเป็นถัง อี เอ็น นะครับซึ่งถัง อี เอ็น เนี่ยก็จะมีแต่ถัง อี เอ็น อเนกประสงค์เท่านั้นนะครับด้วยความที่ Mobile Suit มันเยอะเกินนะครับผม Mobile Suit ห้าดาวเยอะมากๆนะต่อมานะครับอื่นๆเนี่ยก็จะมีเหรียญตาท่าไม่ตายที่สองนะครับผมแล้วก็เหรียญตาท่าไม่ตายที่หนึ่งนั่นเองครับ สรุปเลยนะครับผมตู้นี้เนี่ยผู้เล่นจะกดเท่าไหร่ก็ได้นะครับอ่าเพราะมันจำกัดอยู่ที่ครั้งที่ห้านะครับผมแต่ถ้าจะให้ดีก็คือกดไปที่ห้าครั้งนั่นแหละนะครับแต่ถ้าหากเราต้องการ Mobile Suit ห้าดาวสักตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยอ่าหรือว่าต้องการตั๋วรางวัลนะครับเพราะว่าการกดหนึ่งครั้งก็จะได้มาอยู่ที่สามร้อยเราสามารถแลกได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นใบปลดช่องหรือว่านักบินเสริมนะแลกได้หนึ่งอย่างนะครับก็ลองชั่งใจในการกดดูนะครับผมโอเคครับขอให้มีความสุขกับเกมครับ